สวัสดีครับน้องๆ ใน EP ที่ 29 นี้นะครับ พี่จะมาพาน้องๆ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวนี้เลยครับ ระบบแรงและแรงคู่ควบนะครับ ในระบบ 3 มิติ ถ้าน้องๆเคยเรียนกับพี่แล้วนะครับ ในระบบ 2 มิติน้องก็จะน่าจะพอจำได้นะ ว่าไอ้ระบบแรงและแรงคู่ควบเนี่ย มันก็คือการที่เรานะครับ ย้าย แรง ทั้งหมดนะครับ ไปที่ จุดจุดเดียวนะครับ ซึ่งเวลาเราย้ายไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นแรงลัพธ์นะครับ หรือเราเรียกว่าเป็น FR หรือบางทีเราก็เรียกเป็นเวกเตอร์ R กันเลยก็ได้นะครับ เราก็จะได้แรงลัพธ์ออกมา เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นโมเมนต์คู่ควบเพิ่มขึ้นมาด้วย 1 อัน โอเคไหมครับ วิธีการทำนะครับ ในระบบ 3 มิติก็ง่ายๆเลย ถ้าสมมุติเราอยากจะย้ายไปที่จุดไหนดี สมมุติเขาบอกว่าให้เราหาระบบแรงและแรงคู่ควบที่ จุด A นะครับ step ในการทำก็ง่ายมาก ให้เรารวมแรงทั้งหมดให้เหลือเพียงแรงเดียว เรียกว่าเป็น FR หรือเวกเตอร์ R รวมแรงทั้งหมดใช่ไหม ก็เอาแรง 1 บวกแรง 2 บวกแรง 3 ที่อยู่ในรูปของเวกเตอร์นะครับ โอเคไหม เราก็จะได้แรงรวมทั้งหมด step ที่ 2 นะครับ เราก็แค่หาโมเมนต์ที่จุด A นั่นแหละ นะครับ เราก็เอา R cross F ไปนะ สมมุติมี F1 ใช่ไหม เราก็เป็น R cross F1 นะครับ สมมุติมีสัก 3F นะ ก็เอา R cross F2 แบบนี้นะครับ แล้วก็ R cross F3 แค่นี้เราก็จะได้โมเมนต์ที่จุด A แล้ว เนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้แล้วว่าเป็น force and couple ที่จุด A นะครับ ที่ point A โอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำดีกว่า มาดูตัวอย่างกันเลยครับ โจทย์ข้อที่ 1 นะครับเขาบอกว่าให้เรา แทนแรงนะครับ แทนโหลดนะ แทนโหลดทั้งหมด ให้กลายเป็น equivalent resultant force and couple moment ที่จุด O ก็คือให้เราแทนแรงและโมเมนต์ทั้งหมดเลยครับ ไปไว้ที่จุด O นั่นเอง ก็ทำตาม step เลยนะ วิธีทำ พี่ก็ step ที่ 1 นะ หาแรงลัพธ์เลย FR ครับ ในที่นี้มีทั้งหมดกี่แรงเนี่ย F1 กับ F2 ใช่ไหม ดังนั้นแรงลัพธ์พี่ก็เป็น F1 บวก F2 ครับ F1 พี่ได้เท่าไหร่ฮะมาช่วยกันเขียนเลย F1 เนี่ยมันชี้ไปทางนี้ มันขนานกับแกน y เลยนะ แต่มันเป็น y ลบ ดังนั้น F1 นี่ก็จะเป็นลบ 100j ครับ โอเคไหมฮะ นิวตันนะ F2 อ่ะ F2 นี่มันชี้เฉียงเฉียงใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย F2 มันชี้เฉียงเฉียงเดี๋ยวพี่ก็จะแตกแรงสมมติมันอยู่นี้ใช่ไหมมันก็จะแตกมาเป็นแนวนี้ได้ใช่ไหมฮะ ถูกไหมอันนี้นะ ตัวนี้อันหนึ่งแล้วก็แตกลงล่างอันหนึ่งใช่ไหมครับแบบนี้แต่ให้น้องดูสามเหลี่ยมตัวนี้ก่อน สามเหลี่ยมนี้อ่ะเปลี่ยนสีอีกหน่อยสามเหลี่ยมนี้นะเส้นนี้นี่ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นมุมฉากนะมุมฉากนะครับแล้วก็ไอ้ตัวบนนี่เป็น 0.4 ใช่ไหมไอ้ตัวสูงนี่เป็นเท่าไหร่ครับ 0.3 มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ปึ๊บ อย่างนี้ นะครับตรงนี้ 0.3 ตรงนี้มุมฉากนะ 0.4 ครับแบบนี้ แรงเราอยู่แบบนี้ถูกไหมเราก็จะแตกแรงไปทางนี้นะครับถ้าเราแตกแรงไปทับแนวไหนก็ให้เอาแรงนั้นเอาระยะนั้นเป็นตัวตั้งเลยอย่างเช่นเขียนให้ดูอย่างนี้ ถ้าเราแตกแรงมาที่แนวนี้ครับเนี่ยแนวนี้ แนวของ 0.4 เนี่ย มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ200 คูณกับ 0.4 หารด้วยไอ้ด้านเฉียงเนี่ยตรงนี้มัน 0.3 0.4 ตรงนี้มันจะเป็น 0.5 นะเราก็หารด้วย 0.5 ครับ แต่ 0.4 กับ 0.5 มันก็คือ4ส่วน5นั่นแหละดังนั้นตรงนี้พี่เขียนเป็น200คูณ4ส่วน5นะ คูณ4ส่วน5ครับแบบนี้ ชี้ไปทางไหน ชี้ไปทางนี้ x ลบเห็นไหมชี้ไปทางนี้นะครับ x ลบนะ ดังนั้น f2 เนี่ย เขียนนี้ดีกว่า f2 นะครับ ก็จะเป็นลบ200คูณ4ส่วน5 i ใช่ไหม โอเคไหมครับ ชี้ไปทาง x ลบนะส่วนไอ้ตัวนี้ ก็จะเป็น200แนวตั้งใช่ป่ะแนวตั้งคือระยะนี่ 0.3 ก็คือ 0.3 หารด้วย 0.5 เหมือนเดิม 0.3 กับ 0.5 มันก็คือ3ส่วน5นั่นแหละ นะครับตัวนี้ก็คือ3ส่วน5แต่มันชี้ลงนี่ลงก็เป็นลบแกน z นะ ก็จะเป็นลบ200 3ส่วน5ลบ k นะครับเป็นลบ k หน่วยเป็นนิวตันอ่ะนี่คือ F2 ครับ เสร็จแล้วขอลบก่อนนะ ถัดไปครับพอเราได้ F1 F2 เรียบร้อยแล้วเราก็หาแรงรวมได้แล้วนะครับ F รับได้แล้ว F1 ใช่ไหมอันนี้เป็น J อันนี้เป็น I อันนี้เป็น K ไม่มีซ้ำกันเลยดังนั้น ก็จะได้เป็นลบ 100J นะครับ บวกกับ5 4 20ใช่ป่ะ4 4 16ลบ 160i ครับ และตัวนี้ก็เป็น 120k ครับอ่ะเรียงนิดหนึ่งเรียงตัวแปรนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นลบ 160i ลบ 100j ลบ 120k นะครับเราได้แล้ว FR ของเราครับ ถัดไปเราก็จะไปหาโมเมนต์นะครับเขาให้เราทำที่จุด O ใช่ไหม step ที่ 2 เราก็จะไปหาโมเมนต์รวมที่จุด O ครับ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด O เท่ากับมาดูกันเลย มีแรง 2 แรงใช่ไหม F1 ใช่ไหมครับโมเมนต์ก็คือ R cross F ถูกไหมฮะนี่นะ จุดหมุนเราคือจุด O ตรงนี้ เราก็ต้องใช้ R ที่พุ่งจาก O ไปจนถึงแรงใช่ไหม R ตัวนี้มันก็คือเท่าไหร่ 0.3 Z นะครับ 0.3 K นั่นเองครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ R คือ 0.3 เลยนะ K cross กับ F1 ครับ F1 คือตัวนี้นี่ลบ100นี่ลบ 100J โอเคนะครับ ก็ cross กันได้เลย ถัดไปครับ R ตัวไหนอีกดี ไปหา F2 ครับ พี่ใช้ R ตัวนี้นะ นี่วิ่งมานี่นะครับ แล้วก็ขึ้นนี่ นี่นะครับ R ของเรานี่เป็นตัวนี้ วิ่งมาตามแกน y เท่าไหร่ 0.5 ก็เป็น 0.5J 0.5J ถูกไหม วิ่งขึ้นไปอีก 0.3 บวก 0.3K cross กับ F2 ครับ F2 เราอยู่นี่นะครับ อันนี้ตัดแล้วได้ 160 นะ I ลบ 120K ครับ โอเค อันนี้คือ R cross F นะ R cross F ทันปะตัวนี้เป็น R cross F1 นะ R cross กับ F1 ไปแล้ว ตัวนี้เป็น R cross กับ F2 ไปแล้วนะครับ แต่ว่าในข้อนี้มีโมเมนต์ด้วยนะครับโมเมนต์เนี่ย MC เนี่ย 75 นิวตันเนี่ย ให้ลองใช้มือขวาดูนะครับมาเดี๋ยวพี่วาดมือขวาให้ดูงี้นะ แล้วก็นิ้วก้อยเราวนงี้ นี่คือนิ้วก้อยนะฮะ นิ้วกะนิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ เห็นไหม แล้วก็นิ้วโป้งแบบนี้ อันนี้คือหงายมืออยู่นะ อันนี้มือขวา น้องๆดูนะครับ ไอ้ลูกศรเราเนี่ยจะวนตามนิ้วเลยนะครับทำตามนิ้วเลย ตามนิ้วสี่นิ้วเนี่ย ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยมันจะเป็นทิศที่มันไปก็คือลูกศรนั่นเอง ดังนั้นลูกศรมันชี้ไปทางไหนเนี่ย ชี้ไปทางลบ x นะ x ขวาแบบนี้ใช่ไหม x ขวาแบบนี้ แต่นี่มันชี้ไปทางลบ x ดังนั้นไอ้ตัวนี้คือ 75 แต่เป็นด้านลบ x นะครับ ก็เลยเป็นลบ 75 i นั่นเองครับ โมเมนต์นะ พอเราแทนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ cross แล้วนะครับมาดูกันเลย ปกติการ cross นะ ตั้งแต่ที่พี่สอนมาพี่ก็จะสอนเป็นการหา det นะ ตั้งเมทริกนะครับ ตั้งหา det แต่ว่าในนี้ก็จะสอนเป็นแบบ cross ธรรมดาแล้วกัน ijk ธรรมดานะ มาดูตรงนี้ก่อนนะ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า i cross j เนี่ย มันจะได้ k นะ I cross J ได้ K J cross K ก็จะวนมาได้ I มันจะวนกันแบบเนี้ย K cross I ก็จะได้ J สลับไปอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติเราวนย้อนศรมันจะติดลบนะ ยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ ดูนี่อ่ะ K cross J นี่ไง ดูตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น K แล้วก็ไป cross J ใช่ไหมนี่ย้อนศรละนี่ K ไป cross J K ไป cross J อย่างนี้ มันย้อนไปนี่ K ไป J มันจะได้ลบ I นะครับ ดังนั้นตัวนี้ได้เป็นลบ I ก่อน ลบ I ใช่ไหมลบของ I นะ แต่ 0.3 คูณกับ100อ่ะลบ100ลบมันมาเจอลบอีกทีตรงนี้เป็นบวกนะ 0.3 ดังนั้นตรงนี้เป็น 30 โอเคไหมครับ K cross J K cross J ได้ลบ I แต่มันมีลบอยู่แล้วตัวหนึ่ง ดังนั้นก็เลยกลายเป็นบวก 30 ครับ อย่าลืมถ้าย้อนศรติดลบนะ ย้อนศรติดลบอ่ะ ตัวนี้จบไปแล้วนะครับ 1 ตัว ถัดไปครับ ตัวถัดไป ตัวนี้มาดูนี่ J cross I เห็นไหมนี่ กระจายเลยอ่ะ กระจายเลย J ไป cross I ได้อะไรนี่ J ย้อนไป cross I เห็นไหมย้อนไป cross I ได้ลบ K ครับ 0.5 คูณกับลบ 160 แต่มันได้ลบ K นี่ก็เลยกลายเป็นบวกนะ มันมีลบอยู่นะ กลายเป็นบวก K ครับ แต่บวก K ได้เท่าไหร่อ่ะ 0.5 คูณ 160 ก็คือ 80 ครับ ได้เป็น 80K ตัวนี้กระจายไปทีหนึ่งละกระจายไปอีกทีหนึ่งฮะ J ไป cross K ได้อะไร J cross K มาดูตามนี้เลย นี่ J cross มา K อ้าว นี่ตามลูกศรเลยก็จะได้ I เห็นไหม J cross K จะได้เป็น I ครับ J cross K ได้เป็น I 0.5 คูณลบ 120 ก็เป็นลบ 60i ครับ โอเค ตัวล่าง ตัวหน้าเสร็จละ ถัดไปครับ 0.3k นะ k ไป cross i มาดูนี่ k ไป cross i อ้าวโอเคเลย k ไป cross i ได้เลยครับ ได้ j เห็นไหม k cross i จะได้ออกมาเป็นตัว j ก็จะเอาเป็น 0.3 คูณไปที่ 160 นะครับ ได้ j แต่ว่า 0.3 คูณ 160 เนี่ยมันได้คูณลบ 160 มันได้ลบ 48 นะครับ ตัวสุดท้ายเอา k กระจายไปที่ cross k ถ้า k cross k จะเป็น 0 นะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็น 0 ไป และเหลือตัวนี้อยู่นะฮะ ลบ 75i โอเคครับ เราก็รวม i เลย นี่ตัวนี้ i ตัวนี้ i แล้วก็ตัวนี้ i นะครับ รวมกันแล้วได้ลบ 105i ครับ แล้วก็ลบ 48j แล้วก็บวก 80k เราก็จะได้เป็นโมเมนต์ที่จุด O แล้วครับ สรุปว่าเราก็ได้เรียบร้อยแล้วข้อนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราแทนแรง ทั้งหมดในระบบเลยนะครับให้เหลือเพียงแรงลัพธ์เพียงแรงเดียวคือตัวนี้ นะครับ แล้วมันก็จะเกิดเป็นโมเมนต์ คู่ควบขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ด้วยที่จุด O เวลาตอบก็ตอบแค่2อันนี้เลยนะครับ FR กับโมเมนต์รอบจุดนั้นแหละ โอเคเสร็จแล้วนะครับข้อนี้ ทันไหมครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างข้อที่2เพิ่มเติมกันอีกนะครับไปดูเลย ก็เหมือนเดิมครับข้อที่2นะเขาบอกว่าให้เราแทน2แรงนะครับ ให้เราแทน2แรงและ1 single couple ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ โมเมนต์แรงคู่ควบ ให้เป็น equivalent force couple นะที่จุด A นะครับคราวนี้ให้ทำที่จุด A บ้างนะเดี๋ยวพี่เรียกอันนี้เป็น F1 นะ F1 นะครับตัวนี้เป็น F2 ไอตัว40นี่คือ F2 นะครับ โอเค เราก็ step แรกเราจะหา FR นะครับก็คือเอา F1 บวก F2 แหละปกติเหมือนเดิม F1 ได้อะไรครับ F1 นี่มันชี้ตามแกนเลยนะแต่เป็นตามแกน x ปะ x ลบดังนั้น F1 ก็จะเป็นลบ 20i เนาะ ถูกไหม x ลบนะครับหน่วยเป็นกิโลนิวตันครับ ส่วน F2 ล่ะทำไงดี F2 มันชี้เฉียงๆนะชี้มาที่ตรงนี้เนาะ ชี้ลงมาที่ตรงนี้นะครับเนี่ย จุดข้างล่างนี้พอดีเลยดังนั้นถ้าอย่างนี้ไอตัว F2 พี่แตกแรงได้นี่ แตกแรงเป็นแรงแนวตั้งนี้นะครับกับแรงแนวนอนนี้ โอเคไหม F2 ก็จะไม่มีละ แต่ว่าจะแตกแรงได้ยังไงเนี่ยมาดูรูปตรงนี้หน่อย รูปสามเหลี่ยมนี้หน่อยนะ นี่ตรงนี้3เมตรใช่ไหมตรงนี้1เมตรตรงนี้ถ้าทำเป็นพีทาโกรัสแล้วมันจะได้3กำลัง2บวก1กำลัง2ก็คือรูท10นะครับ โอเคมาดูอันล่างก่อน โอเคมาดูเส้นล่างก่อนนะ40แตกแรงลงมานะครับตัวนี้มันจะกลายเป็น40คูณเท่าไหร่เนี่ยแตกลงมาแนวล่างเนี่ยก็คือแนวของ3หารด้วยรูท10ครับ โอเคไหมส่วนแนวตั้งนี้ตัวนี้นะครับเป็น40แตกแนวตั้งได้คูณ1คูณ1ส่วนรูท10โอเค อ่ะมาดูทิศทางหน่อย ไอตัว40คูณ3ส่วนรูท10เนี่ยมันเป็นทิศลบ y นะดังนั้นก็เป็นลบ40คูณ3ส่วนรูท10j ถูกไหมลบ y แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ40คูณ1ส่วนรูท10เนี่ยมันชี้ลงล่างแต่แกน z มันอยู่ข้างล่างพอดีเลยดังนั้นก็เป็นบวก40คูณ1ส่วนรูท10 k ถูกไหมครับหน่วยเป็นกิโลนิวตัน โอเค เสร็จแล้วเราก็เอามันมารวมกันเลยครับ FR ก็เท่ากับ F1 บวก F2 นะ F1 เป็น I ใช่ไหมตัวนี้ไม่มี I เลยดังนั้นก็จะได้เลยนะครับลบ 20i นี่คือ F1 F2 ตัวนี้นะครับกดเครื่องออกมาเลยได้เป็นลบ 37.95 J ครับ ตัวนี้ก็กดเครื่องออกมานะครับได้เป็น 12.65 K ครับ หน่วยเป็นกิโลนิวตันครับ เรียงตัวแปรนิดหน่อยนะครับดังนั้นก็จะได้ลบ 20i ลบ 37.95 J บวก 12.65 K นะครับหน่วยเป็นกิโลนิวตันเก็บไว้ก่อนเลยตัวนี้นะครับ เรารวมให้เป็นแรงเพียงแรงเดียวเรียบร้อยแล้ว ถัดไปครับเราก็ต้องไปหา step ที่2หาซิกมาโมเมนต์ที่จุดอะไร จุด A นั่นเองครับจุด A นะจุด A อ่ะ มาดูกันเลยตั้งไงดี ซิกมาโมเมนต์ที่จุด A นะครับก็เอานี่เลย R จากจุด A ไป cross กับ F ใช่ไหมนี่จุด A อยู่นี่นะเราก็ใช้ R ตัวนี้ครับ cross กับ F ไปเลย R ตัวนี้นะครับมันชี้ขึ้นใช่ไหมชี้ขึ้นเท่าไหร่ นี่ชี้ขึ้น1แต่มันชี้สวนทางแกน Z นะแกน Z ลงเนี่ย แต่นี่มันชี้สวนแกน Z ก็ต้องเป็นลบ 1K ถูกไหมฮะลบ 1K หรือลบ K นั่นแหละ cross กับ F1 ครับ F1 คือลบ 20i โอเคป่ะครับนี่นะเสร็จแล้วเอา R ไหนอีกดีไป cross กับ F2 ครับ F2 เราพุ่งมาที่จุดนี้พอดีดังนั้นใช้ R ตัวนี้ครับพุ่งจาก A มานี่ R ตัวนี้ R ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับนี่แนวนอนของตัวนี้นะนี่ดูตรงนี้1บวก1เป็น2แต่มันเป็น 2x หรือเปล่าหรือ2ของ y ยังไงดูดิตรงนี้เป็น2นะครับมันชี้ทางด้านลบ x นะก็เลยเป็นลบ 2i ครับ cross กับ F2 ใช่ไหม F2 คือชุดนี้ครับมันก็คือตัวนี้นี่นา ตัวนี้นะตัวนี้อ่ะลบ 37.95 j บวก 12.65 k ครับ โอเคแต่ว่ายังมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง35อีกตัวหนึ่งเป็นโมเมนต์อยู่แล้วใช่ไหมครับเหมือนเดิมลองวาดมือขวาดูเราต้องวนนิ้ว4นิ้วของเรานะครับแบบนี้เนี่ย นิ้วโป้งอยู่นี่นะแล้วก็นี่คือนิ้วชี้นะครับนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยแบบนี้ อันนี้มือขวา วนตามนี่เลยตามลูกศร4นิ้วเราวนตามลูกศรนิ้วโป้งคือทิศชี้ขึ้น ชี้ขึ้นนี่คือทิศทางของมันเลยครับแต่มันดันชี้ขึ้น มันเป็นทิศลบ z ดังนั้นไอตัวหลังเนี่ยมันจะเป็นลบ 35k สิเพราะมันเป็นลบ z โอเคไหม ที่เหลือก็ cross อีกเหมือนกันนะครับอ่ะ I J K ถ้า cross ตามลูกศรก็ได้ตามนี้เลยนะมาดูกันเลย K cross I ได้เลยครับนี่ไง K cross ไปยัง I K cross ไป I ได้เป็น J ใช่ไหม ได้เป็น J -1 กับลบ20ก็กลายเป็นบวก20ครับ 20j ผ่านไปแล้วตัวแรก ถัดไปครับ I cross J I cross J ได้อะไรมาดูครับ I cross ไปยัง J ได้เป็น K นี่ ได้เป็น K -2คูณกับลบ37.95ก็ได้เป็น 75.9 ครับโอเคไหมไปต่อเลยนะ I cross ไป K ครับ I cross K มันย้อนศรนะเนี่ยดูนะ I cross ไป K มันย้อนศรต้องเป็นลบ J นะครับเป็นลบของ J ดังนั้นตัวนี้เป็นลบ J -2คูณกับ 12.65 มันได้ลบอยู่แล้วนะกลายเป็นบวกโอเคไหมตัวนี้ได้เป็น 25.3 ครับ ตัวสุดท้ายเหลือลบ 35k ครับ อ่ะรวมเลยซิกมาโมเมนต์รอบจุด A กี่ I บ้างเนี่ย I ไม่มีเลยนะครับมี J กับ J ก็เป็น 45.3J แล้วก็ตัวนี้ลบกันเหลือบวก 40.9K ครับหน่วยเป็นกิโลนิวตันเมตร โอเคนะครับดังนั้นเราก็ตอบ2อันนี้นะครับ ระบบแรงและแรงคู่ควบที่จุด A เรารวมแรงให้เป็นแรงเพียงแรงเดียวแล้วได้ตัวนี้ แล้วก็มันก็จะมีโมเมนต์คู่ควบเพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับข้อนี้นะ โอเคครับน้องหวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ การหาระบบแรงและแรงคู่ควบณจุดใดจุดหนึ่งนะครับก็แค่หาซิกมา F กับโมเมนต์ที่จุดนั้นแล้วก็ตอบ2ตัวนั้นแหละ โอเคแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้พี่ตั้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ